โอเคครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ สอนวิธีทำ intro Minecraft ครับผม ด้วยมือคุณเองนะฮะ แล้วก็ KineMaster นะฮะ ไม่ต้องไปโหลด intro จาก YouTube อีกแล้วนะฮะ โอ้โห สุดยอดโอ้ย นะ แล้วก็มาทำกันเลยดีกว่าวิธีแรกผมนะก็ หรือ อะไรนะฮะก็ น่า เช่นผม อยากได้เออ คุกกี้อะ ให้คุณ มองไป ไม่เอาดีกว่า งั้นผมเอา แป๊บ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  คุกกี้แหละ เดี๋ยว แล้วก็ อ่าอันนี้ปุ๊บ คุกกี้มา ตั้งฉากเป็นหน้าแล้วก็ปุ๊บ แล้วก็จ้องครับผม และให้กด ตรงปิดเครื่องกับตรงลดเสียงพร้อมกันนะหนึ่งสอง อ้าวก็จะได้อย่างนี้มาใช่ไหมครับ โอเควิธีต่อไปครับผมนะฮะ นี่ก็คือ ออกจาก Minecraft นะฮะ โอเคเมื่อออกจาก Minecraft เสร็จครับผม เข้า พี เอส Photoshop Photoshop นะฮะใครๆก็มีนะฮะ โอเค โอเคครับผมนะฮะก็จะ แบบว่าอ่ะ แบบคุณทำเสร็จแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหม เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคแล้วคุณคุณกดออกครับผม มาที่ KineMaster นะฮะ KineMaster เลย แล้วกดคำว่า skip นะฮะกดคำว่า skip แล้วก็ อ่ะ เข้าไปเลย แล้วก็ตรงนี้ ไปกาว แล้วก็หา background เนี่ยก็ได้ครับผม เช่นผมเอาไอ้พวกนี้ละกัน นะ โอเค ผมอยากจะเอาสีไหนดี อ่า สีขาวละกัน โอเคครับ เมื่อคุณได้สีขาวมาใช่ไหมครับ เมื่อคุณเอามุมไหนก็ได้ครับ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ แป๊บหนึ่งครับผม ท่านผู้ชมขอปรับแสงกัน แสบตา โอเคครับ แล้วเราก็ มาตรง ไม่ใช่สิ กดคำว่า layer ครับผม แล้วก็ X Export นะฮะ โอเคฮะ แล้วก็จะมีรูป พี เอ็น จี ใช่ไหมฮะ ให้เอาไหนก็ได้ครับผมนะฮะ งั้นผมเอา ที่ Enchant แล้วกันนะฮะ อ่าครับ เมื่อคุณได้ที่ Enchant ออกมาปุ๊บ ให้กดคำว่า Animate นะ นี่ก็ได้อะ นี่ โอแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า เมื่อมันออกมาอย่างนี้ปุ๊บ ดูกันนะฮะ เอาเป็นอะไร โอเคฮะ นี่มันก็มาอย่างนี้ปุ๊บ ชึบ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ทำอย่างนี้ กดเข้า กดเข้าไปในตัวของมันแล้วก็ นี่ครับ หลายๆจุดนี่ แล้วก็ กด บวกตรงนี้ครับ บวก Animate นะฮะ แล้วก็ให้คุณเลื่อนไปทำยังไงก็ได้นะฮะ อ่า อย่างนี้ ปึ๊บ ให้เลื่อนมานิดนึง แล้วก็อย่างนี้ เลื่อนอย่างนี้ แค่นี้ก็ได้ของคุณนะ คุณอยากจะให้ที่ enchant มันแบบเต้นได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ นะ ประมาณนั้นนะ อ่า แล้วก็ ต่อไปก็บวก animate แล้วก็กดบวก animate อ่ะ เดี๋ยวเราจะตัดคลิปตอนเราบวก animate เสร็จแล้วนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ เสร็จแล้วนะฮะ มาเราก็มาดูกันดีกว่าครับ อ่า กดดูเลย